ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีค่ะทุกๆคน
สวัสดีค่ะทุกๆคนมีคนดูอยู่หนึ่งคนใครไม่รู้สงสัยจะธนาวุฒิเทียมกูแน่เลย
วันนี้เป็นครั้งแรกของพี่เอ็กซ์ต้านะคะ มาไลฟ์กันนะคะ
ปะปีเข้าไปได้นะ
เข้าไหม
ลองไหม
เข้ามาเลย3คนก็ได้นะ
ลองไหม อยากลอง test ว่าเข้าได้ไหมเข้าแล้วเดี๋ยวค่อยลองออกอยากลอง test ดู ลองเข้ามาแป๊บหนึ่งแล้วก็ test ว่าเข้าได้ไหม
พี่เอ็กซ์คะพี่เอ็กซ์คุยกับท่านผู้ชมด้วยค่ะอย่าคุยกัน2คนตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ค่ะ
เราต้องใส่แว่นตา
<laughs>
กำลังหาแว่นตามองไม่เห
กำลังหาแว่นต็า
น
ต้องคลิกที่ลิงก์ต้องคลิกที่ลิงก์นะคะธนาวุฒิ <chuckles> ตอนนี้เรื่องของคนในครอบครัว <chuckles> เผื่อใครมาดูย้อนหลังนะคะคอยดูเวลาพี่เอ็กซ์เขาขึ้นไลฟ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันหยุดเนาะ มาแล้วสวัสดีจ้า
นี่ไงเข้าได้แล้ว
โอ้เก่งจัง
เข้าได้เข้า
เรา มีประสบการณ์การเข้ามาทำไลฟ์
เสียงของเอ็กซ์เดี๋ยวก่อน เอ็ก เอ็กปิด YouTube ของเอ็กซ์ด้วย YouTube เอ็กซ์ปิดเลยเอ็กซ์อย่าเปิด YouTube เพราะมันจะซ้อนกันเสียงมันจะสะท้อน
เขาได้แค่คลิกตามลิงก์นั่นแหละ
ใช่ต้องคลิกตามลิงก์
ปิดตรงไหนหรอ
ปิด YouTube อ่ะปิดแท็บ YouTube ไปเลยไม่ต้องเปิด YouTube เปิด StreamYard อันเดียว
ปิดตรงไหนหรอ
คอมไง คอมเปิดอะไรไว้มั่งอ่ะ
โอเคออกแล้วเดี๋ยวเข้ามาใหม่
ได้
พี่เอกจะเล่าว่า จะไปอเมริกาก็ต้องขอวีซ่า วีซ่าที่ขอก็ต้องใส่ข้อมูลให้ชัดเจน เพราะว่า
บอกก่อนคือพี่เอ็กซ์ไปสัมภาษณ์มาแล้ว1ครั้ง
พี่เอก fail มาแล้วเรียบร้อยเพราะว่า
<chuckles>
เราประสบการณ์นิดหน่อยเล็กน้อยเราขอตั้งแต่เดือน6ปีที่แล้ว แล้วคุยว่าจะไปคนเดียวเพราะตอนนั้นน่ะด้วย แรกอ่ะเขาไม่ได้มีงานทำเขาไม่อยาก ใช้เงินเยอะไม่อยากให้แบบ ให้พี่โอต้องแบบต้องมารับภาระค่าใช้จ่าย ทีนี้เสร็จปุ๊บ ก็เลยขอคนเดียว ขอไปเสร็จก็ พอปลายปี แรกบอกไปด้วยแรกเขาก็ขอของเขาด้วย พอขอปุ๊บนัดสัมภาษณ์เมื่อวันที่3 เมษา ชัดเจนเลยคือ การขอ ไม่ถูกเปลี่ยนแปลงให้ถูกต้องเพราะว่าจริงๆขอคนเดียวเสียตังค์ไปแล้วนะประมาณเกือบ 7,000 อ่ะ ต้องขอใหม่ ต้องเสียใหม่ เพราะว่าเอกสารไม่ถูก เอกสารไม่ถูก ทางไอ สถานทูตอ่ะเขาถือว่าเราขอผิดประเภท แล้วก็เขาก็เลยให้เราอ่ะ ไม่ผ่าน แล้วเขาก็เขียนในเอกสารว่าถ้าเราจะต้อง รู้ว่าเราจะต้องแก้ไขเอกสารน่ะ เราต้องใช้การขอ DS 160ใหม่ แล้วเราก็ต้องไปเสียเงินค่าใช้จ่ายขอใหม่ ให้มันถูกต้องตามจุดประสงค์นี่แหละ ก็ตอนนี้ต้องรอเวลา
เอางี้ดีกว่า ตอน ตอนเริ่มต้นน่ะ เริ่มต้
ไม่น่าเอียง
นขอวีซ่าอเมริกาเนี่ย ต้องทำยังไง
โอ้
เอาคร่าวๆไม่ต้องเอารายละเอียดข้อมูล ต้องไปลงทะเบียน
ต้องลงทะเบียนที่หน้าสถานทูตไหนถึงเว็บไซต์ของสถานทูตอเมริกา เข้าไปที่หน้าสถานทูตอเมริกาแล้วก็ไปคลิก
เข้าไปในออนไลน์ เข้าไปในเว็บออนไลน์
ใช่
ไม่ใช่ไปหน้าสถานทูตจริงๆนะทุกคน เข้าไปในเว็บ
หน้าสกรีนของ เว็บไซต์ของสถานทูตอเมริกัน คือขอต้องขอด้านอินเทอร์เน็ตเท่านั้น แล้วก็พอได้หน้าสกรีนของ หน้าสถานทูตอเมริกันน่ะ เขาจะเขียนเลยว่า เราต้องการจะ ทำเกี่ยวกับวีซ่า แล้วก็คลิกเข้าไปที่วีซ่า เข้าไปอ่านก่อนอันดับแรกอะถ้าเราไม่มีประสบการณ์ เขาจะมีวีซ่าถาวรกับวีซ่าชั่วคราว แต่เราอะรู้อยู่แล้วว่าเราต้องเป็นวีซ่าชั่วคราว เพราะเราไปแค่เยี่ยม เราก็ไปคลิกอ่านว่าวีซ่าชั่วคราวอะต้องขออะไรบ้าง มันมีกี่ประเภท เพราะวีซ่ามันจะมี B1 B2 นะทุกคน เอ้ย เวียนหัวเลยแหละ แล้ววีซ่า ถ้าขอผิด ก็คือต้องขอใหม่นะหมายว่าสมมติเรากด B1 ใช่ไหมจริงๆเราต้องขอเป็น B2 ถ้าเรากดแล้วเราไป confirm ข้อมูลในเอกสารแล้วนะ เสียตังค์ขอใหม่นะ
B1 B2 บอกได้ไหมว่ามันคืออะไรประเภทอะไร
ถ้า B1 เฉยๆอ่ะมันจะเป็น เหมือนเราไปทำธุรกิจอ่ะ มีเรื่องของการทำงานอ่ะ แต่ถ้าเป็น มันจะมีช่องหนึ่งนะ เป็นการทำธุรกิจเขาจะเขียน B1 เฉยๆเลย แล้วก็มี B1/B2 ก็คือลักษณะของนักท่องเที่ยว แล้วก็ มีการทำงานมันจะเป็น slash เนาะซึ่งเราต้องขออันที่สองแล้วอันที่สามมันเป็น B2 ธรรมดาก็คือมันจะเขียนท่องเที่ยวและไปรักษา ซึ่งเราไม่ได้ไปรักษาเราต้องขออันกลาง อันนี้คือตัวที่จะต้อง
มีคนดู 2คนแล้วพี่เอ็กต้ามีคนดู 2คนแล้วค่ะ
อ่านดีๆ เออ ทีนี้ ทีเนี้ยไอ้วีคือที่ fail ครั้งที่แล้วอ่ะเราต้องยอมรับว่า หนึ่งเรามองว่าการเข้าไปขอวีซ่าอเมริกา แล้วเราเสียเงินค่าขอไปแล้วอะตีเป็นเงินไทยนะ ตอนนั้นนะประมาณเกือบ7,000 บาทแล้วอะเราก็มองว่าเออมันคงไม่ซีเรียสมั้งเพราะว่าตอนไปสัมภาษณ์อะไปสัมภาษณ์สองคน ก็คือตัวพี่เอ็กต้ากับพี่แรก ก็เพราะ เราให้ข้อมูลที่ถูกต้องว่าเราไปสัมภาษณ์ด้วยจะไปสองคนทีนี้ ความเป็นจริงมันเกิดขึ้นตรงที่ว่าเจ้าหน้าที่เห็นแบบฟอร์มในหน้าจอ เจ้าหน้าที่อ่ะเขาดูแบบดูการกรอกข้อมูลเป็นสำคัญก็คือ DS 160เลยนะเขาไม่ดูอย่างอื่นเลยเขาไปเจอทั้งหมดถูกต้องแต่ตอนที่เราขอเมื่อกลางปีที่แล้วอ่ะเรามีจุดประสงค์เราไปคนเดียว แล้วทีเนี้ยเรามาสัมภาษณ์คู่ไงมันคือ ผิดจุดประสงค์เขาก็เลยต้องให้เรามาขอใหม่ ขอใหม่ก็คือต้องสร้างโปรไฟล์ขอ number ที่จะยื่นขอในแบบฟอร์ม DS 160ใหม่เพื่อไปจ่ายเงินใหม่แล้วเวลากรอกข้อมูลอ่ะ ก็ต้องกรอกว่าเราอ่ะจะต้องไป2คนโดยต้องใส่รายละเอียด ของ สามีเราอ่ะให้ครบถ้วนมากกว่านี้ด้วยนะ ว่าสามีเรา จะไปเพราะอะไรกับเราอะไรอย่างเงี้ย ว่ามันก็ดีนะว่าไปแล้วมันเป็นประสบการณ์ที่แบบรู้เลยว่า เอกสารประกอบอะ statement หรือว่าใบรับรองการทำงานอะจริงๆก็สำคัญนะแต่ที่สำคัญแบบเบอร์ต้นเบอร์แบบสูงสุดก็คือการกรอกเอกสาร DS 160นี่คือผิดนิดเดียวเขาก็ไม่ให้นะเขาถือว่าไม่เป็นไปตามเงื่อนไขเลยอะนี่แหละ สุดยอดของประสบการณ์
แล้วรูปอะเรื่องรูป เรื่องรูป
รูปอะต้องให้ร้านถ่ายรูปนะเรื่องรูปนี้ด้วยคือด้วยความที่ ขอตั้งแต่กลางปีที่แล้วใช่ไหมพอขอกลางปีที่แล้วเสร็จปุ๊บ เราเลื่อนมาสัมภาษณ์เมื่อเดือนเมษา รูปอะใน DS อะมันเกิน6เดือนชัวร์อยู่แล้วแล้วเราไปถ่ายใหม่ ตอนเขา เช็ครูปนะเขาบอกว่าอ้าวคุณขอรูปเกินคุณขออะตอนคุณขอรูปคุณเกิน6เดือนแล้วนะ แล้วคุณถ่ายใหม่คุณเอามายื่นโอเคคุณเพิ่งถ่ายอาทิตย์ที่แล้วก็ใช่นะตอนแรกเขาบอกว่า เขาไม่เชื่อว่ารูปที่เราถือไปเพิ่งถ่ายอ่ะมันคืออันจริงเขาบอกว่ามันหน้าตามันเหมือนเอามาตัดต่อเขาจะให้ไปถ่ายที่ตู้ ตรงข้างๆอ่ะแต่เรายืนยันเราบริสุทธิ์ใจไงเขาก็เลยปล่อยเราผ่านไปแต่เราไปตกตรงสัมภาษณ์อ่ะเพราะว่าข้อมูลใน DS 160ไม่ตรงกับความเป็นจริงเพราะเราบอกเราจะไปคนเดียวแต่เรามาสัมภาษณ์คู่ไง แจ็คพอตแตกขอใหม่จ้า แต่ดีนะตรงที่ว่า ของแรกอ่ะก็ต้องเขียนเพิ่มอยู่ดีอ่ะเพราะว่าเขาต้องการอยากรู้ว่าเคยทำงาน ก่อนหน้านี้ทำบริษัทอะไรหน้าที่ตำแหน่งอะไรออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ออกมาเพราะอะไร แล้วออกมาแล้วเนี่ย มาดูแลภรรยาตอนนั้นป่วยเป็นอะไรหมาป่วยเป็นอะไรแล้วพอหลังจากที่เราดูแลเราแล้วเนี่ยเราไปทำงานแล้วตอนนั้นเราทำหน้าที่อะไรเป็นพ่อบ้านเราต้องทำอะไรบ้างแล้วไปปราจีนบุรีไปดูอะไรนะ ไปดูพ่อกับแม่พ่อกับแม่เป็นโรคอะไร ทำไมต้องไปหาหมอบ่อย แล้วที่บ้านทำอะไรทำไมต้องไปดูบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แนะนำ เขาเขียนอยู่ในเอกสารนะว่า ใช้ข้อมูลที่จะต้องเป็นข้อมูลให้ละเอียด แล้วก็ให้ถูกต้อง โอ้มันเป็นเรื่องที่ ดีมากนะทำให้รู้ว่า เรากรอก DS 160น่ะละเอียดมากเท่าไหร่ยิ่งช่วยทำให้ เจ้าหน้าที่ตอนที่สัมภาษณ์เราอ่ะเขาจะขอเอกสารเราน้อย มากเลย ก็ทำให้ได้มีประโยชน์กับคนอื่นถ้าเกิดคนอื่นเขาจะขอวีซ่าไปอเมริกาใส่รายละเอียดลงไปบน DS 160น่ะทุกสิ่งอย่างเลยเขียนไปให้หมดเลยเขาอ่านจริงๆเขาอ่านมากกว่าถามด้วยเพราะว่าอย่างของเอ็กต้านะ เอ้ยเอ็กต้าทำงานเงินเดือนเท่านี้ยิ้มเราก็พยักหน้าใช่ค่ะโอ้ทำพี่สาวไปอยู่ตั้งหลายปีเนี่ยก็ยิ้มใช่ค่ะคือเขาอ่านทุกอย่างบนข้อมูลที่เรากรอกแล้วเหมือนกับ เล่าให้เราฟังว่าเรากรอกอะไรไปอ่ะ เขาขอแค่ statement ดูแค่นั้นเองอ่ะแล้ว statement ก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างที่บอกปัญหาคือ ขอคนเดียวแต่ไปสัมภาษณ์2คน <chuckles>
ตอนแรกอะ ตอนแรกสัมภาษณ์นัดอีกเดือนหนึ่งแล้วพอพี่แรกอะนะ เขาเปลี่ยนใจว่าเออตกลงจะไปด้วยพี่แรกก็เลยมายื่นพี่เอก็เลยเปลี่ยนวันสัมภาษณ์ที่พี่เอเลือกไปแล้วเนี่ยมาสัมภาษณ์วันเดียวกับของพี่แรกก็เลยทำให้
ใช่
รูปภาพเนี่ยหมดอายุนะคะเดี๋ยวคนฟังฟังไปฟังมางง
คือ ไอ ตอน เราขออ่ะ เรารู้อยู่คือทางสถานทูตอ่ะเขาเห็นว่าเราขอตั้งแต่เดือนจูนเนาะก็คือเดือน6แต่เขาว่ารู้อยู่ว่านัดสัมภาษณ์ยากเขาก็รู้อยู่แต่เขาแค่แบบ เขาแค่เห็นว่าระยะเวลาที่เราได้รับมันโชว์อยู่ในประวัติที่เราขอสัมภาษณ์ว่าเดือน2แล้วเราเลื่อนไงทีเนี้ยไอ้เลื่อนอ่ะเขาเช็คว่าเราเจตนาดีเลื่อนอ่ะแต่ point เลยอ่ะ เราขอ ไปคนเดียวแล้วเราก็ไม่ไปแก้ไขไงแก้ไขคือเราต้องไปเสียเงินใหม่อ่ะจริงๆแล้วอ่ะต้องยอมรับว่าไอ้
นี่พูดติดอ่างแล้ว
7,000 น่ะ เราเสียครั้งแรกเนาะ แล้วเราต้องเสียครั้งที่2 7,000แล้วผ่านอ่ะจริงๆมันคุ้มแต่ว่าด้วยความที่เพิ่งจะรู้นะวันนี้ก็เลยว่ะ พลาดแล้วเพราะว่าเรามองว่ามันคงไม่ซีเรียสเนี่ยเรื่องของความซีเรียสเลย1บรรทัดถ้าไม่ตรงก็คือต้องไปเสียตังค์ขอใหม่เพราะเนื่องจากว่ามันเป็น สิ่งที่สถานทูตเขาระบุชัดเจนอยู่แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงถ้าคุณไปชำระเงินแล้วแล้วคุณมีการเปลี่ยนแปลงคุณก็ต้องไปขอ DS 160แล้วต้องจ่ายเงินใหม่เป็นเงื่อนไขที่เขาก็ระบุแหละแต่เราไม่ aware เราไม่ระมัดระวังเราไม่คิดลึกอ่ะ ก็เลย
ไม่เป็นไรอะแล้วตอนไปสัมภาษณ์ภาษาอะไร
ภาษาไทย ฝรั่งพูดภาษาไทย
ฝรั่งภาษาไทย
สบาย
ทำไมถึงเลือกสัมภาษณ์ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็พูดได้
ไม่ได้เลือก ไม่ได้เลือกสัมภาษณ์ภาษาไทยแต่กงสุลพูดภาษาไทยกับเราเอง
อ๋อก็ดี
ดีมากเลยแล้วพูดชัดมากเลย จริงๆการสัมภาษณ์อ่ะเป็นการสัมภาษณ์ที่บรรยากาศไม่ตึงเครียดนะ แต่ เราพลาดในการ ใส่ข้อมูลไม่ตรงไงไม่แก้ไข เอาง่ายๆต้องเสียเงินใหม่อะแล้วเราก็ไม่ได้ไปทำไง เนี่ยได้เสียเงินใหม่รอบนี้แหละ
คนเยอะคนเยอะไหม
<laughs> โอ้โห ขนาดไปวันนั้นน่ะเรามองว่าเยอะนะคือล้นออกมาเลยนะล้นออกมา
กี่โมงไปสัมภาษณ์กี่โมง
คนที่ไปอ่ะเขาไปหลายรอบเจอคนที่เขาไปรอบสองรอบสามเขาบอกอันนี้น้อย เขาบอกตอนที่เขาตกสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้เยอะกว่านี้หลายเท่า
ไปสัมภาษณ์กี่โมง
ขนาดเราไปโห เราว่าเยอะแล้วนะเขาบอกว่าน้อย
ไปสัมภาษณ์ ไปสัมภาษณ์กี่โมง
นัดสัมภาษณ์อะ7 โมงไปถึง6:30 6:30ก็แถวยาวแล้วอะแถวยาวมากนะเพราะว่าไปถึงแล้วอะเราต้องเตรียมเลยนะสิ่งสำคัญเลยหนึ่งใบยืนยันการสัมภาษณ์มันจะมีบาร์โค้ด ถ้าใครเคยขอ DS 160นะจะรู้ว่าใบนี้คือต้องมีบาร์โค้ดแล้วก็เลขที่ confirm อะจะต้องตรงกับใบที่เราไปเสียเงินมาแล้วก็ต้องตรงกับ เอกสารที่เราอ่ะยื่นให้แล้วก็พาสปอร์ตอ่ะถ้ามีปกอ่ะเขาให้ถอดปกออกนะปกใสไม่เป็นไรแต่ถ้าปกไม่ใสอ่ะเขาให้ถอดปกออกแล้วเขาก็จะเอาสติกเกอร์อ่ะมาติดข้างหลัง ไอ้พาสปอร์ตเราพร้อมกับแนบเอกสารที่เขาตรวจเช็คอะว่าเรามีใบยืนยันสัมภาษณ์ตรงถูกต้องเนี่ยแล้วเขาก็รอให้เราเข้าไปก็ ตรวจเรื่องของเอกสารอันนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เขาเช็ครูปเลยว่าเขาถามว่ารูปถ่ายมาเมื่อไหร่ รูปที่เราไปยื่นหนึ่งใบอ่ะแค่ใบเดียวเองนะ เขามองเสร็จปุ๊บเขาก็ปล่อยเข้าไปก็ต้องไปรออีกนะมันจะมีช่อง เช็คเอกสารแล้วก็ให้สแกน4 นิ้วข้างขวาข้างซ้ายสแกนนิ้วโป้งคู่กันแล้วเขาก็เช็คอีกว่ารูปที่อยู่ใน DS 160กับรูปของวันนี้ ความผิดปกติเกิดไหมเพราะพี่ต้าเพราะว่าเจอไงเขาบอกว่าอุ้ยทำไมรูปมันหน้าไม่เหมือนกันทำไมหน้าเรียวกับหน้าตูมทั้งที่เขาเห็นนะคนเดียวกันแต่เขา strict มากเลยนะแม้กระทั่งว่าเราอ้วนเราก็ต้องบอกเราอ้วนขึ้นเราผอมลงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มองเสร็จเขาแล้วเขาก็เดินเข้าไปถามเจ้าหน้าที่ให้ด้วยนะว่าปล่อยผ่านได้ไหมอ่ะ อ้วนผอมอ่ะ เออ ก็คือสรุปคือเขาปล่อยผ่านนะเนาะก็นั่งยืนคุยอยู่กันแป๊บหนึ่งก็ปล่อยผ่านพอปล่อยผ่านไปเสร็จปุ๊บ ก็ไปเช็คอีกช่องหนึ่ง อีกช่องหนึ่งเขาก็ให้สแกนเหมือนกัน สแกนเสร็จเราก็ไปสัมภาษณ์สัมภาษณ์ก็อย่างที่เล่าแหละสัมภาษณ์ภาษาไทยฝรั่งสัมภาษณ์ให้ภาษาไทยแต่ว่าติดเอกสารไม่ถูกต้องก็ตกไป ยื่นใหม่ แต่ โชคดีคือคนที่เป็นคนสัมภาษณ์อ่ะ เขาก็พูดในใบตอบรับเราอะเนาะว่า ถ้าเรารู้ตัวว่าเราขอแล้วการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอ่ะให้ทำข้อมูลให้ถูกต้อง ไปแก้ไปขอมาใหม่ให้ถูกต้อง นั่นแหละก็เลยทำให้รู้ว่า เอกสาร DS 160สำคัญที่สุดในการที่จะยื่นขอวีซ่าไปอเมริกาโอ้โหหินจริงนะเพราะว่าคนไปสัมภาษณ์ ขนาดเจอคนดูคนนักธุรกิจอ่ะ เขา3 รอบแล้วอะรอบที่เขาไปเขารอบเนี้ยรอบ3แล้วอะ เขาบอกยากจริง นี่แหละ ขอใหม่ขอใหม่ ขอใหม่
แล้วเดี๋ยวไว้ค่อยมาคุยอีกทีหลังสัมภาษณ์รอบ2เนาะว่าได้ไม่ได้
ใช่
นะ
อุ๊ยแต่ดีมากเลยเนาะเพราะว่าอย่างน้อยให้รู้ว่าอย่าใช้ความรู้สึกว่าเราอะไม่ได้มีความเป็นคนที่ผิด เขาเรียกอะไรนะเหมือนแบบเราเป็นคนจะไปโดยที่ไปแบบถูกต้องตามกฎหมายคิดอย่างนี้ไม่ได้นะเขาไม่ได้มามองว่าเราถูกหรือเราผิดนะเขาดูเอกสารในเราที่เราขออ่ะเป็นการที่จะทำให้เขาอนุมัติว่าเราเหมาะสมที่จะรับการได้วีซ่าหรือเปล่า ถึงเราจะเป็นคนที่ไม่ผิดกฎหมายอ่ะเขาไม่ได้มามองตรงนั้นเขามองเอกสารล้วนๆเขามองใน DS 160ว่าเรากรอกอะไรลงไป เพราะฉะนั้นไอ้กรอกตัวอีกอันนึงที่เราพลาดคือเราไม่ได้ใส่วันเดินทางที่ถูกที่ชัดเจนด้วยเพราะเรามองว่าเรายังไม่ได้วีซ่าไงเราก็เลยไม่ได้ระบุ อันนี้ก็โดนด้วยเพราะนั้นก็ต้องระบุไปก่อนว่า ถ้าสมมุติว่าเราได้วีซ่าเราจะเดินทางวันไหนเราต้องใส่ เรื่องนี้ก็เรื่องสำคัญไม่ใช่แบบว่าโอ๊ยฉันยังไม่ได้วีซ่าเลยฉันยังไม่ใส่ไม่ได้
โอเค
ประมาณ
ก็ เท่านี้เนาะวันแรกครั้งแรกลองดูไลฟ์ดูนะคะ20
พอแล้วพอแล้ว
นาทีเอาไว้
test
ครั้งหน้านะเข้ามาเช็คกันดูนะคะว่าพี่เอ็กซ์จะขึ้นไลฟ์อีกเมื่อไหร่นะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ2คนที่เข้ามาดูนะคะ เท่านี้เนาะเดี๋ยวพี่เอ็กซ์ปิดเป็นหรือเปล่า
ขอบคุณค่ะ
<chuckles> สวัสดีค่ะทุกคน
ไม่รู้ปิดกันหรือเปล่าสวัสดีค่ะ